สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านของครู Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันนางสาวพรเพ็ญแดนนานาถนักศึกษาชั้นปีที่สามคณะครุศาสตร์สาขาฟิสิกส์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้ดิฉันก็มีภาพกิจกรรมดีๆและโครงการดีๆของคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมาฝากทุกๆท่านกันค่ะ เริ่มด้วยข่าวแรกกันเลยนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรวาททองบุคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนำทีมงานคณาจารย์ศึกษาดูงานที่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรวาททองบุได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรมนำสู่มาตรฐานสากลบนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นโรงเรียนตัวอย่างในการจัดการศึกษาที่เอาชีวิตเป็นตัวตั้งอันเป็นที่ที่มนุษย์ได้สร้างการเรียนรู้สำหรับมนุษย์โดยไม่ละทิ้งใครแม้แต่คนเดียวซึ่งจะมีครูพ่อแม่และชุมชนร่วมมือกันในการเกื้อหนุนให้เด็กๆทุกคนได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและงอกงามได้ตามศักยภาพตามความถนัดและตามความปรารถนาของตนบรรยากาศของการเยี่ยมชมมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และที่จะเห็นได้ชัดก็คือความสามัคคีของคณาจารย์คณะครุศาสตร์และอาจารย์จากคณะร่วมผลิตได้แก่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดีของการเตรียมความพร้อมของการผลิตครูสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรามาต่อกันที่ข่าวที่สองกันเลยนะคะเมื่อวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรวาททองบุคณบดีคณะครุศาสตร์นำผู้แทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเยือนประเทศจีนเพื่อลงนามในข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยหลูตงประเทศจีนในวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คณะผู้แทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามโดยการนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรวาททองบุคณบดีคณะครุศาสตร์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณะครุศาสตร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมานิตอัญญโพคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและตัวแทนจากคณะมนุษยศาสตร์ได้เดินทางไปราชการเพื่อเจรจาและลงนามในข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยหลูตงในเมืองเหยียนไห่มณฑลซานตงสาธารณรัฐประชาชนจีนผลการเจรจาและการลงนามความร่วมมือทางวิชาการเกี่ยวกับหลักสูตรเรียนร่วมหรือ Joint Degree Program การแลกเปลี่ยนคณาจารย์นักวิจัยและนักศึกษาระหว่างสองมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นไปอย่างราบรื่นสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการนำมาซึ่งความยินดีมาสู่ชาวเขียวแดงเป็นอย่างยิ่ง มากันที่ข่าวต่อไปเลยนะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศูนย์พัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการที่โรงเรียนสมเด็จประชานุเคราะห์ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามที่ศูนย์พัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้รับมอบหมายอนุมัติให้จัดโครงการการสร้างบทเรียนออนไลน์ บนระบบเครือข่ายด้วยโปรแกรม Edmodo และการใช้ Google Apps ให้แก่คณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณาจารย์และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้และความสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ในการจัดการเรียนการสอน โดยสถานที่ที่ได้ไปบริการวิชาการในครั้งนี้คือ โรงเรียนสมเด็จประชานุเคราะห์ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นโรงเรียนแกนนำ ไอ ซี ที อาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาได้ให้ความสนใจและเข้าร่วมในการอบรมครั้งนี้เป็นจำนวนมาก โดยการให้บริการวิชาการในครั้งนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ทางศูนย์พัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้กำหนดไว้เป็นอย่างดี ค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวสารจากบ้านของครู คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้านั้น เราจะมีข่าวสารอะไรมาฝากท่านผู้ชมอีก อย่าลืมติดตามชมทางรายการบ้านของครู Channel นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ